สปป.ลาวครับ เมืองลาวยังอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังนี่ สวัสดีเอ้ย
สบายดี
ป๊าด ไข่
หาก็มาใหม่ๆ อ้ายเอ้ย
เออ
หาก็มาแล้วก็แย่มา
งามคัก
คนบ่งามแล้วไข่มด
งามคักคนน่ะ ไข่มด <laughs> ไข่มดก็งาม
ย้อนละลายเราให้ถาดหนึ่งนะ
ถาดละจักพันเอ้ยน่ะ
50
ถาดละ 50,000
80 บาท
ยังซุ่มๆ อยู่
โอ้ เฮากินข้าวนำเพิ่นนะครับ ว่าหั่น มีส้ม แล้วก็ปิ้งปลาแดก ปิ้งปลาแดกกับปิ้งปลารส เอ้า ข่อยเอามาแทนเจ้าเด้อ ค่าข่อยกินข้าวนำว่าหั่นน่ะ
ขอบใจ <laughs> เลยปูแดง
เออ
เลยขอบใจหลายๆ
เดี๋ยวสิมายามใหม่เด้อ
เลย บ๊ายบาย ขอบใจ
มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกล้วยขายครับ ปิ้งซื่อๆ แบบยัดไส้ก็มีนะครับพี่น้อง ยัดไส้บักพร้าวอ่อนนะครับ แม่ค้าคนงามนะครับ ตลาดปลาบ้านน้ำดิก เพิ่นเฮ็ดอยู่หม่องนี้เลยครับ